บอกบอกเลยเห็นเลยได้เห็นเห็นเหมือนละ เอาอีกน้อง
ดีดีนะลูก
เอาขยะตันหนา
ไปเลยครับ
ดูปั๊บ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 ตลอด
ชิบุรุโอ้ยมาแล้วนะมันขวาง
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ก็เอาขึ้นใส่ถุงดำถุงดำลูก
ถุงดำถุงดำ
เอาใส่ถุงดำเร็ว
อู้หู
เอาไปลากทั้งขยะไปเลย
เอาให้ได้หน่อยหรอวะคะ
อันนี้จะกลับงานก็ไปดู
เข้าตรงซื้อแบบว่าอันนี้นะเห็นผู้บ้านพักเครื่องผุดไปซื้อทั้งกิโลนะนะอันทั้งกลมใหญ่ๆนะ
อ่าก็เผาเลยใช่ไหมแบบนั้นก็ดีนะ
มันก็สิเป็นสัดเป็นส่วนของมันอยู่นะ
เท่ากับเผาอยู่ในถังไปเลยนะ ถ้าแบบนั้นก็แล้วจะซื้อมาจากไหน
ค่ะคิดว่าเพิ่มนานแล้ว
อ่ะตรงมีคนเก็บนั่นนั่นเห็นบอเห็นบอ
เก็บเลยโอ้ยเขาว่ามันสิสะอาดมันก็ว่าสะอาด
โอ้ยผู้ชายนี่พ่อขยะ
เด็กเด็กมันปิ้วลงหมดแล้วเด็ก เด็กถ้ามันหล่นตามไรทางนั่นนั่นนั่นเก็บเลยลากไปเอา
ตายตาย
เก็บเก็บลูกเก็บ
หาสามเก็บใส่ถุงด
แล้วก็เดินตามไปเก็บ
ครับจะถ่ายอุ้ยไปถ่ายหลง
ำน่ารัก
แม่นเฮียเบิร์ดหรอบอก
ออกจะน่ารัก
เอาเดี๋ยวถุงดำมาเปิดก่อนลูกถุงดำมาใส่ก่อน
เป๊ะบอกไปเลย
หุ่นมองหันยังมาเบิร์ดอยู่นั่นเนี่ยค่ะ
เด็กเอาถุงดำเอาถุงดำมาใส่ก่อนนี่ อ่ะค่อยกลับมาใหม่บ่
กล้องมีแล้วค่ะ
เอา
กลับมาใหม่เด้อเอาตะกร้าเขียวมาใส่ใหม่
ไปอัน ไปแนมเบิงทางดูโมเมนต์เฮ็ดขยะเฮียเบิร์ดหรอบ่
เหมาะเหมาะให้นะเนี่ย
อ่า เอาแล้วพ่อแม่มาพ่อไปไหนสั่น
ไม่รู้
มาง่ายบ่ล่ะนี่
ไม่รู้
เอามามาได้ไปอยู่ เขาไม่มา ตัดเสียงออกด้วยนะ ตัดเสียงออกด้วยนะ
บ้านพักครู
เอาลูก เอาลูกลูกก็เห็นก็พูดแน่นี่ เอาหมดแล้วตัวแล้ว นั่นให้ครูแลนเอาขยะไปทิ้ง ไอ้ครูออกกำลังกาย มาทันเบิด
<laughs>
พูดพูดไปกอดแม่ครูจุ๋ม กอดแม่ครูคนงาม
บ่กล้า
ไปกอดแม่จุ๋มนะ
โอ้โห
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงพี่จุ๋ม
น้อยหอยหลาง โอ้คือกอดดีแท้ <laughs> น้องไอเดียวันนี้
อ้าวถังเขียวล่ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เฮ้ยถังขยะอยู่ไหน
เป๊ะเป๊ะนั่งเป๊ะ
เอา
เป๊ะ เป๊ะนั่งเป๊ะ อะไรกันนี่ ไม่ยอมไปกู
และถังขยะอยู่ไหนล่ะลูก
โอ้ได้ค่ะ
เอาบักเคงนะแม่
อะไรกันนี่ไม่ยอมรถเลยนี่
กระเคงแม่คู่เลย
เก็บเก็บมึงมาปั่นกันนี่มา
ไปถือไป
กระเคงน้อยจะคือว่า
เก็บ มาปั่นกันนี่มา
มา
ไปเอากระเคงมา
รถไถนี่รถไถ รถไถ
เร็วไปเอากระเคงมา
ปั่นเลย
ยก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 รถเลย
ไปเอากระเคงมาให้ครูนะลูก
ไปปันไปเอาไปเอาเข่งมาไป
อย่ามาร้องใส่หูลูกเขา
เฮ้ยเก็บเก็บมากู
เดี๋ยวกูถ่าย
เอาเป้ไปเอาเข่งมาเร็ว
ไม่เข็งอ่ะ
นะ
ไปลูกยกล้อน่ะกูบอกให้ปั้นยกล้อ
งานจนตัวจนยางมาน่ะ ไปเอาเข่งมา ไปเอาเข่งมาให้ครูเร็ว เร็วเด็กน้อยที่น่ารักทั้งหลาย
ฟ้าความเจ้าแหงฝากขยะคนขับ
เอาเห็นแต่แต่ตะกับข้างแมวคู่บ่ ไปเอาเข่งมาเร็ว
นิ่มแน่นอนสามกรอบมึงไหน
มันบ่จับที่เหรอลูกไก่ มันบ่หางคอดมันใจแม่
ไก่หัวแบบกูให้เนี่ย โอเค
เอาหลังก็ยืนมันมือ
ก็ซื้อซื้อขนมซื้อขนมกินด้วยกันก็ได้
ไปซื้อขนมฮอละหาน่ะลูกมากินร่วมกัน
ครับยังอีกบาทหนึ่งครับ
ซื้อขนมกินด้วยกันแม่คุณติ๊กมีไหมอีกบาทหนึ่งเขาบนลงโต
เอาพอลงโตบ่เสียบาทหนึ่งเอาบ่แม่ไปหา
ยังอีกบาทหนึ่ง บอครับ มันขาดบาทหนึ่ง
นี่บ่ลูกลาให้พูด
แม่ครูมีหลายอยู่นี่แต่มันเหรียญสลึงนะใส่ใส่ใส่ได้กี่บาทในเกมไปดิ
ขาด
สิบบาท
เกมได้กี่บาท
ขาดบาทหนึ่งใช่ไหม
หลายคนเนาะหลายคนซื้อขนมไม่ ซื้อขนมมากินน้ำกันเด้อลูกเด้อ ระวังลูกระวังมันจะตกจับลงมา
บังสิสอนให้กูบัง กูกระทางที่หก สอนสอนสอน
น่าน่าน่า
กูครับจะถ่ายอะไรครับ
อะไรอ่ะพี่จุ๋ม
ไปไปเอากับแม่ครูติ๊ก หลายคนจะคน
บาทนึงไปสาวบาทนึงเอาเด้อ
แค่
ไป
<laughs>
ไปโอ้เก็บผมเป๊ะไปกัน
ขอบใจมาก
เอากูเป็นกันกับบุกเป็ด
Thank you เด็ก
กูก็ไผ่
เดี๋ยววันหลังจะเรียกนะ
ๆ วันหลังมาอีกนะลูกนะ
หมูหุ่น นักจุ๊บนักนักนักโอ้ยแต่บุก